สวัสดีครับมีคนสอบถามมาว่าเวลามาท่องเที่ยวในอังกฤษนะครับ อากาศเป็นยังไง นะครับ อากาศเป็นยังไงก็อากาศแบบนี้ครับส่วนใหญ่ก็คือ ไม่มีแดดนะครับ เย็นมีลมนะครับ แล้วถ้าวันไหนมีแดดนี่คนอังกฤษก็จะถือว่าโชคดี นะครับ แล้ว ถ้า บางวันนะครับ มีฝนด้วยฝนปรอยๆนะครับอุปกรณ์ที่เราควรจะพกมาจาก ที่พักนะครับ หรือจากบ้านหรือจากโรงแรมเรามาท่องเที่ยวนะอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับหนึ่งก็ควรจะมี หมวกนะครับ เพื่อกันแสงแดดนะครับแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับศีรษะนะครับ ครับสองก็คือต้องมีขวดน้ำเล็กๆนะครับจิบทำให้ร่างกาย ควร ขาดน้ำหรือกระหายน้ำครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่ควรจะพกมาตลอดทุกครั้งที่เดินทางท่องเที่ยวอยู่ในอังกฤษนะครับการเดินเล่น นั่นก็คือ ร่มครับไว้กางแดดกันแดดกันฝนปรอยๆได้นะครับขอให้ท่าน รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <chuckles>